SawEsanBanthung จ้ามื้อนี้ SawEsanBanthung สิแกงฟักใส่หมูสู่กินเนาะจ้า อ่าก็จากหลักก็สิมีบักฟักเนาะจ้าบักฟัก มีพริก อ่าจ้ามีพริกมีตะไคร้เนาะจ้าตะไคร้เฮ็ดให้หอมดับคาวอ่าอันนี้ก็เป็นหมูหมูสามชั้นที่อ่าที่คั่วให้มันหอมๆเนาะจ้าให้มันเหลืองๆมันจังสิแซ่บ
อาจารย์อาจารย์
ครับ
ขนมอากาศได้วางอยู่ไหน
มันวางก็กระเป๋าบ่
หมูเนาะจ้าเขาล้วนเสร็จแล้วเนาะจ้าเขาก็สิได้เอาพริกอ่าเอาบักฟัก อ่าคั่วใส่กันให้มันหอมนะจ้า นี่ก็เป็นอาหารที่เฮ็ดกินกันง่ายๆจ้า มีหมกฟักหมกแฟงเขาก็คั่วใส่เนื้อหมูเขาได้นะจ้ากินง่ายๆ หลังจากที่เฮาคั่ว บักเนื้อหมูบักฟักตะไคร้ใส่กันให้มันหอมแล้วนะจ้าเฮาก็สิได้เติมน้ำ เติมน้ำเพื่อที่จะรอให้ฟักสุกเนาะจ้า
ตักสุกแล้ว
แม่แอมนี่จะสบาย
เฮาก็รอเวลาอีกประมาณจากห้านาทีจ้ารอให้ฟักสุกก่อนเฮาก็สิได้ปรุงรสชาติ
ใส่หลายมันใส่หลายมันเค็ม
จ้า หลังจากที่เฮาเอ่อแกงแล้วเนาะจ้าเนาะแกงตั้งให้มันเดือดมันเปื่อยแล้วจ้าสุกแล้วเฮาก็สิได้ปรุงรสชาติเนาะจ้า
นี่จันเดียว
ก็สิ ก็สิปรุงด้วยเกลือแล้วก็รสดีจ้าแล้วก็ผงนัวเนาะจ้า ปรุงแล้วเราก็สิชิมรสชาติเบิ่งเนาะจ้า
พอดีแล้ว
คุณยายชิมรสชาติแล้วนะจ้าเนาะ
อืม ดีแล้ว
จ้า รสชาติแซ่บแล้วจ้ารสชาติแซ่บแล้ว
แซ่บ
จ้าอันนี้ก็เป็นแกงฟักใส่หมูนะจ้าสูตรของสาวอีสานบ้านทุ่งเกษตรสับเรียบร้อยแล้วจ้า
แตกเร็ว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 